รัชดาไหน
นี่ต้องไปคุยกับแกก่อนมันจะลงก่อน
เขาคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นของขวัญ
ชิ้นใหญ่สำหรับเขา
ใช่ไหมผ่านฟอร์จูนไปไม่รู้เหมือนกัน มาจากต่างจังหวัด
แปลไทยให้เป็นไทย
ไอ้พัดลมที่ชาร์จไว้เป็นไง เรียบร้อยแล้วเหรอ
พัดลมอะไรนะ
พัดลมที่ว่าไปชาร์จ
อ๋อพัดลม ของพี่บอลไง
มาใช้
ว่ามันร้อนมาก
หัวเราะหัวเราะ เหตุผลว่า เหตุผลที่ น้องยิ้มได้หัวเราะได้ก็คือเพราะครอบครัว
อ๋อ
พยายามกันหน่อยอ่ะสู้ๆ
You make me we smile.
Yes, you make we smile.
No cry.
คายแฟน
Don't cry.
ฮะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครอบครัว
อยากรู้มากเลยอ่ะว่าน้องเขาแอบอะ
No, no, me more more we more.
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามแต่ว่าน่าจะต้องไปถามหลังบ้านค่ะตอนนี้น่าจะไม่จบ
น่าจะยาว
เดี๋ยวถามให้อยากได้คำถามอะไร list มาเดี๋ยวถามให้ค่ะ แค่นี้คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
คือผมบอกว่าทุกคนนั่นแหละ ที่ถ้าบอกว่าน้องเนี่ยเป็นทำให้เรามีความสุข
ใช่
นั่นแหละคือสิ่งที่น้องจะสื่อที่พยายามพูดอยู่เนี่ยแหละ
You make we smile. Yes.
คุณก็คือความสุขของเราเหมือนกัน
ห้ามร้องไห้ No cry. You cry we
อยู่ต้องยิ้มเยอะ
โอเค
Yeah.
โอเค
โอเค
Don't cry, don't cry.
Yeah.
Yes.
No cry.
ยิ้มยิ้มสวย
เยอะ
ยิ้มเยอะยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มเยอะ
ใช่ เก่งมาก เก่งมาก
เริ่มได้แล้วภาษาเริ่มได้แล้ว
เราควรจะเพราะว่าหลายคนจะดึกแล้วพรุ่งนี้วัน จันทร์
You need to say goodbye all because tomorrow is Monday.
ไม่อยากจะพูดใช่
Right now is very
เห็นพูดต่อตลอด ไม่จบสิ
Say something.
ก็เริ่มตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้กลับ
วนวนอยู่
พอจะแปลกันเสร็จ
앞으로 자주 만날 거예요.
Very
โอเค
อย่าบ่อยเยอะเลย
หมายถึง
อย่าลืม GN นะ แกล้งแกล้ง
4월 달에는 팔찌를 더 많이 만들어서 오도록 하겠습니다.
เนี่ยชอบยาว
บอกน้องซาโลหน่อยมันจับไม่ทัน
Slow and short sentence, please.
โอเค
Okay. So
You will give us next month, right? This one next month give you. No.
don't need.
No, I mean next time.
Okay, next time, next time.
คือน้องทำสร้อยข้อมือหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าน้องจะทำมาเยอะกว่านี้นะคะ
오늘 와주셨는데 팔찌를 드리지 못해서
1,000 หยอกหยอก
มีของคิงอยู่ที่พี่10อันที่คิงหายไป
อ้าวอ๋อยังไม่ได้ให้
ที่คิงยังไม่กลับมา
พี่คิงไม่กลับมาครับอยู่เชียงรายอยู่ครับ
อ่าโอเค
Yes, I'm so
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Don't worry.
Right.
왜?
ให้ของแพงไม่เอาให้ของเล่นเด็ก
이렇게 많은 분들이 저에게 와주실 거라고 생각을 하지
พี่น้องยังเด็ก3 ขวบอยู่เลย
ความจริงของจริง
โอ้ no.
ไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 no
ยากแล้วมายากอีกแล้ว
พระเจ้า
태국이 오기 전까지만 해도
Slow, slow and
Slow speed.
이렇게 많은 분들이
เป็นไง
와주실 거라고
พูดออกอะไรไม่ได้
하지
ที่ไหน
Good, good.
ไอ้เนี่ยเหรอสอบจันเนี่ยเหรอ
ฉันไม่ได้จินตนาการว่าฉันเขาไม่คิดว่าจะมีคนมามากมาย But I said last time 200
จะมีคนมากกว่านี้นะ แต่
200
ไกลบ้าน
ใช่เขาอยู่ต่างจังหวัดกัน
ใช่
네, 이렇게 얼굴을 보니
บอกเก่ากูก็ไม่ได้นอนแล้ว
แต่ฉันมีความสุขที่ฉันได้หัวหน้า Yes. 만나 뵙게 되어서 영광이고
บ้านเราเขาอยู่ไกล
มีความสุขมากที่ได้พบทุกคนนะคะ
จ้า มีความสุข
มี happy too.
마음만으로도 너무 감사합니다.
บอกน้องพูดจะช้าหน่อยดิพูดเร็ว
ขอบคุณสำหรับหัวใจของคุณ
บอกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นหลายคนอยากมาแต่บ้านอยู่ไกลถ้าเราก็พิมพ์ง่ายๆ มันจะแปล
เดี๋ยวคราวหน้ามาจะชวนน้องไปเที่ยวรอบไทยแล้วกันเนาะเออ
Winter winter พี่บอลบอกไปเลย winter นะ
เป็นทัวร์ family ไหม
โอเค Family trip.
ตอนบอกว่าเราต้องไปปลูกไข่ไปก่อน
ใช่
เก็บวันลา
ให้
พี่โอเคใช่ไหม
อ่า
มีดในครัวน่าจะคมนะ
แต่ว่าน้องจะไม่ได้เจอนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังรู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจค่ะ
มีวันนี้วันเดียวที่เป็นหมาย
แน่อยากให้กำหนด
อันนี้เป็น message ถึงคนที่ทางบ้านนะคะ
อย่างวันนั้นยังว่ามันต้องได้แค่นี้แหละ
ก็อยาก
지금 가야 되는 사람이 있습니다.
เยาวราชแล้ว
เดี๋ยว MRT นี่รู้ไหมว่าไป
รู้รู้รู้
อ๋อเขาบอก
เดี๋ยวจะให้น้องไปตัว photo แล้วก็ใครจะกลับก่อนกลับก่อน
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ผมเป็นคนพา
ไปไหนต่อ
คะ
ไปไหนต่อ
เขาจะเซ็นในรูปให้เซ็น
โอเคโอเค
เดี๋ยวน้องเซ็นให้ต่อใครอยากกลับก่อนได้เลยครับ
ใครยังไม่ได้รูปก็รอ
ยังไม่มีรูป
อันนี้เดี๋ยวไอ้ลูกบนเรือ
เออเอาใครซื้อลูกบนเรือมาให้น้องเซ็นเลยก็ได้นะ